วันนี้เราได้มาเรียนวิธีการทำขนมปังไส้ชินนามอนค่ะ เราก็จะเอาสูตรและวิธีทำมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ นี่ก็เป็นส่วนผสมของขนมปังค่ะ แต่ส่วนผสมนี้เราจะใช้ทำ3ไส้นะคะ และเดี๋ยวเราจะใส่ไว้ใต้คลิปค่ะ เราก็จะเอาแป้ง ยีสต์ สารเสริม และเกลือเอามาร่อนเข้าด้วยกันก่อนค่ะ แล้วเราก็จะใช้ไข่ไก่ น้ำ และนมข้นจืด มาผสมกันนะคะ แล้วเราก็จะเอาส่วนผสมที่เป็นของแห้งและของเหลว เอาไปใส่เครื่องนวดค่ะ ส่วนผสมเริ่มเข้ากันเราก็ใส่เนยลงไปค่ะ และนวดต่อไปเรื่อยๆนะคะ วิธีดูว่าแป้งใช้ได้หรือยังเราก็เอามาแผ่ที่มือนะคะ แล้วก็ดึงให้บางๆ แล้วก็ดึงถ้าไม่ขาดก็คือใช้ได้ค่ะ เสร็จแล้วพอแป้งขนมปังใช้ได้เราก็เอามาครอบไว้ 5 นาทีนะคะ พอครบ 5 นาทีเราก็เปิดออกมาค่ะ ก็จะได้ลักษณะแป้งเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะมาตัดแป้งและชั่งนะคะ ก้อนละ 40 กรัมค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปคลึงเป็นก้อนกลมๆและเรียงไว้ค่ะ ปั้นแป้งเสร็จแล้วเราก็จะไปทำไส้กันนะคะ ส่วนผสมของไส้ชินนามอนก็จะมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ซีกค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงที่กินกับเฉาก๊วยนะคะ เนยสด ผงอบเชย แล้วก็ลูกเกด เราก็จะเอาส่วนผสมทุกอย่างมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็เอาถ้วยอลูมิเนียมหรือถ้วยฟอยล์นะคะ เอามาทาเนยขาวค่ะ แล้วก็เอาแป้งขนมปังที่เราปั้นเอาไว้กลมๆ เอามาแผ่เป็นแบนๆนะคะ แล้วเราก็ตักส่วนผสมของไส้เอามาใส่บนแป้งขนมปัง แล้วเราก็ม้วนค่ะ ม้วนๆนะคะ นี่ค่ะ ม้วนม้วนม้วนให้เป็นกลมๆยาวๆ แล้วเราก็ใช้ที่ตัดนะคะ มาตัดแบ่ง 1 ชิ้นเราจะตัดแบ่งเป็น 4 ชิ้นค่ะ แล้วเราก็หยิบใส่ไปในถ้วย ถ้วยละ 3 ชิ้นนะคะ นี่ค่ะ ใส่แค่ถ้วยละ 3 ชิ้นค่ะ พอเราม้วนแล้วก็ หั่นใส่ถ้วยจนหมดแล้วนะคะ เราก็เอาไปเข้าไว้ในตู้อบไอน้ำค่ะ ก็จะใช้หม้อต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่ไปชั้นล่างสุดของตู้ค่ะ แล้วเอาขนมปังที่เราทำเอาไว้ใส่ไว้ตามชั้นชั้นข้างบน ความร้อนของไอน้ำก็จะระเหยขึ้นไปทำให้ขนมปังขึ้นเร็วค่ะ
จะใช้เวลา
ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ หรือสังเกตดูว่าขนมปังพองขึ้นมาอีก1 เท่าค่ะ
ถ้าเราไม่
มีตู้แบบนี้เราก็สามารถที่จะใช้กระบอกฟอกกี้ฉีดน้ำเป็นฝอยๆไปที่หน้าขนมปังแล้วใช้ผ้าคลุมไว้นะคะ
ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงค่ะ
พอขนมปังขึ้นดีแล้วเราก็เอามาใส่เตาอบนะคะ ใช้ความร้อนที่ 150 องศาค่ะเวลาประมาณ
จะใช้เวลา
30 นาที หรือสังเกตเอาจากหน้าขนมปังเหลืองๆแบบนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ
แล้วเรา
เราก็ใช้เนยสดทาไปที่หน้าขนมปังค่ะเรามีโอกาสได้ไปเรียนมาก็เลยอยากจะเอาสูตรและวิธีทำมาฝากเพื่อนๆนะคะ
เพราะเรา
ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้บ้างไม่มากก็น้อย และฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องยาย่าศิลาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ